สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา test เครื่อง 4 แอมป์นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้า เครื่องตัวนี้ก็จะมีทรานซิสเตอร์อยู่ 13 ตัวนะครับ แล้วก็ปรับไฟได้ ไฟต่ำก็ L นะครับ หรือลงข้างล่าง ไฟสูงก็ตัว H ขึ้นข้างบนนะครับ ก็ไฟต่ำลงล่าง ไฟสูงขึ้นบนนะครับ ง่ายๆ ส่วน volume จะมี2 volume นะครับ ปรับกระตุก ถ้าปิดใช้งานก็หมุนซ้ายสุด ถ้าเปิดกระตุกใช้งานก็ค่อยๆหมุนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูตอน test นะครับ เดี๋ยวจะเห็น ค่อยจะเห็นภาพ อันนี้ปรับความถี่ ถ้าซ้ายสุดก็คือเบาสุด ถ้าขวาสุดก็คือแรงสุดนะครับ ปลั๊กไฟ ลบด้านซ้ายนะครับ เผื่อใครจะเอาไปหย่อนลงข้างเรือ อันนี้ก็คือสายบวก แต่ใช้2ไม้จะดีสุดนะครับ สายแบตเตอรี่ก็จะประมาณนี้ มีพัดลมนะครับ พัดลมคีบแบตทำงานเลยนะครับ กล่องก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็ลงน้ำลึกได้ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ แล้วแต่สภาพน้ำ แล้วก็อยู่ที่แบตด้วย ใช้แบตสัก ถ้าจะสะพายมันสะพายได้นะครับ ถ้าจะสะพายก็ใช้แบตสัก 35 แอมป์เป็นอย่างต่ำ แต่ถ้าลงเรือก็ 50 แอมป์ขึ้น เทสกันที่ 500 วัตต์ก่อนนะครับ ไฟต่ำ ต่อไปไฟสูง แล้วก็ปรับความถี่นะครับ จะมีผลกับความแรงความเบานะครับ เบาแรงไฟได้ รอกระตุก กระตุกปรับใช้งานจริงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงเอา เสียงความถี่เอา ใช้งานต่อเมื่อ ถ้าปลาจมเราค่อยเปิดกระตุกช่วยนะครับ ถ้าไม่จมก็ไม่ต้องเปิด ตอนแรกก็ปิดไว้ก่อนนะครับ บางคนใช้ยังไม่เป็น ส่วนตัวปรับความถี่ เอาเปิดสุดไว้ก่อนเลยครับ แต่ถ้าปลาไม่อยู่เราก็แต่ถ้าปลามันน็อกไปเลย มันไม่ค่อยลอย เราก็ค่อยๆเบาลงนะครับ ไม่ว่าจะลงไฟต่ำเราก็ค่อยๆเบาลงนะครับ กระตุกนี่ถ้าปรับไม่เป็นปลาจะไม่อยู่นะ ตอนแรกปิดไว้ก่อน แล้วก็ความถี่เปิดสุดไว้ก่อน ถ้าปลาไม่อยู่ให้เปิดไฟสูง ต่อไปก็ 1,000 วัตต์นะครับ เสียงมันแตกเพราะหลอดมันไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวไปลองที่ 1,500 วัตต์ ไฟสูง จะลอง 3,000 วัตต์ เดี๋ยวไปลองที่ 4,000 วัตต์เลยนะครับ ก็พอได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ สั่งทำได้ เท่าที่ลองก็ลองกับแบต 20 แอมป์นะครับ แบตลิเธียม 20 แอมป์ ลิเธียมฟอสเฟต ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าแบตแอมป์เยอะๆกว่านี้มันก็จะดันได้ดีกว่านี้ครับ ดันโหลดหนักๆได้ดีกว่านี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ 4 แอมป์ สนใจทักมาสั่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ